รับชมความสนุกอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมจะอัปเดตนะ
สวัสดีครับ ในที่สุดเกม Life After ก็เปิดให้บริการนะครับ เป็นแบบภาษาอังกฤษแล้วนะ โอ้โห ในที่สุดนะครับ รอกันมาแบบนานมากๆเลยนะ หลังจากที่เราประสบอุบัติเหตุนะครับ เห็นรถไหมเนี่ยหล่นลงมาตู้มพังนะครับ เราก็เลยตกลงมานะ แล้วเราก็ไม่ได้ช่วยลุงเลย ปล่อยให้ลุงมันยิงซอมบี้ไปนะครับ เพราะว่าเราเปลืองตัวมากเลย เอาหมัดไปต่อยนะครับ ไม่คุ้มไม่คุ้ม หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้อาวุธมา2อย่างนะครับ เป็นอาวุธเอาไว้ในการ คับหินนะครับ ไม่ใช่เอาไว้ทุบหินนะ ก็อยากฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ และกดแชร์และกด Subscribe สำหรับเพื่อนใหม่ๆอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมชื่อว่า Frame F Life Gaming นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการแห่งความสนุก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า เรามาคราฟของนะครับ ตามที่มันต้องการ หลังจากที่เราคราฟของที่เขาต้องการได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามีดปลายแหลมเนี่ย แทง อ๋อเราไม่ใช่ โอเคครับ เราก็ผ่านภารกิจไปสำเร็จไปแล้ว ภารกิจนี้นะครับ เราต้องปีนขึ้นไปนะ แต่เราจะปีนขึ้นไปยังไง ให้ได้หันกลับมาอีกที อ้าว นั่นมันหมา ไอ้ตูบ อ้าว ให้คุยกับไอ้ตูบเหรอ โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับเจ้านาย ผมหิวข้าวจังเลยครับเจ้านาย เฮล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 พอจะมีสัก200ไหมครับ เจ้านาย โอ้โห มึงเอา200อีกเหรอ อย่าว่าแต่200เลย 2 บาทตอนนี้ยังคิดมากเลย แล้วไงต่อ ให้คุยกับหมาอีก โอ้โห หมาน้อย คืองี้นะ เราขอสักทีได้ไหมอ่ะ ขออะไรสักที ขออุ้มไง นายหน้าตาน่ารักอ่ะ เพื่อนอย่าคิดลึกนะ โอเคครับ เราก็คุยกับคุณลุงนี้ครับ หลังจากที่เราทำภารกิจสำเร็จนะ คุยกับหมาแล้ว ก็มาคุยกับคนต่อ หลังจากนั้นนะครับ คุณลุงก็จะพาเรานะครับ ขึ้นสวรรค์ชั้น7นะ โอเค คุณลุง ผมพร้อมแล้ว เอ้ยชั่วชั่วโอ้โห เท่ครับ เท่ แล้วลุงมันขึ้นมายังไงวะเนี่ย ลุงขึ้นมาเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เชี่ยตก ลุงครับ ขอโทษครับ ตึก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  อ๋อ เราไม่ต้องห่วงลุงครับ ไปเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลุง อ้าว แล้วหมามันขึ้นมาตอนไหนอะลุง ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน หมามันเกาะตูดลุงมา โอ้โห สุดยอดเลยครับ เกาะตูดลุงมา ลุงผมมีแต่มีดอะ นั่นแหละ เองก็ใช้มีดไปดิ โอ้โห แม่ง เจ็บตัวเลย ใช้มีดก็ใช้มีด ใช้มีดก็ใช้ได้ ใช้มีดก็ใช้มีด เอ้ย ลุงช่วย เอาเอ้ย ลุงบอกตูจะไม่ไหวเหมือนกัน งั้นลุงโดนลุมแล้วกัน เฮ้ย ลุง เฮ้ย ลุง ช่วยด้วย โอ้โห ลุงแม่งสอยคนเร็ว เฮ้ย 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 ลุง โอ้แม่เจ้า ลุงบอกว่า ไอ้หนุ่ม โอ้โห ตายแน่ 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 โอ้โห นี่มัน Resident Evil เฮ้ย เร็ว พวกเราดี นี่บอสจากเกม Resident Evil หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย มันตามเรามาอยู่ ลุงรอผมด้วย เฮลวิ่ง เอ็งวิ่งมา โอ้โห วิ่งไม่รอตูเลย เฮ้ย ทำไมลุงวิ่งเร็วจัง ลุงสงสัยลุงจะเป็นแชมป์นะครับ โดดไปเลยเว้ย โอ้โห หมาไม่ยังโดดไกลกว่าเราอีก ลุงบอกว่าแอบตรงนี้แหละ ยังไงมันก็ตามมาไม่ได้แล้ว อ๋อ โอเคครับลุง ไปต่อ ตามตูดลุงไปนะครับ ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วง ตึ๊บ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  ภาพเกมนี้สวยมากๆเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอยากจะเล่นมากๆเลย แต่ว่ามันยังเป็นภาษาจีนเนี่ย ก็เลยรอจนมันออกเวอร์ชันอังกฤษเนี่ยแหละ นะ แต่คิดว่าในอนาคตข้างหน้านะครับ น่าจะมีเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลย ผมว่าเจอบอสเมื่อกี้นะ ต่อให้ลุมทั้งหมดนะครับ ก็ยังสู้ไม่ได้เลย ทางที่ดีนะครับ จะสู้ได้ต้องเรียก เอเลน วอลเกอร์ ใช่วะ อุ้ย อันนี้มันทรยศเว้ย นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี กินยาก่อนนี่ ขอกินยาก่อน แม่ไม่ให้กินยาเลย ไอเราก็เจ็บ มันเจ็บที่ตรงนี้ โอเคครับ พลังเราก็เพิ่มกลับขึ้นมาแล้ว เราสามารถที่จะ ดูคำพูดนะครับ อันนี้เป็นออนไลน์ คุณลุงครับ ไปไหนต่อดีครับคุณลุง เดี๋ยวลุงจะพาขึ้นฮอ โอเคครับ เราก็ได้อาวุธมา1ชิ้นนะครับ นั่นก็คือลูกซองนั่นเองนะ พร้อมอาวุธ และกระสุน เติมกระสุนให้เต็ม และพร้อมลุย นี่เป็นไง โอ้ มีแล้ว มีกระสุนแล้ว โอเคครับ ไปต่อครับ อ้าว เฮ้ย <laughs> เดินวนหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่เราจะ โอเคครับ เราเก็บของเรียบร้อย ถึงเวลาที่จะต้องคราฟนะครับ โอเค แล้วก็เอา รั้วกั้นไม้มานะครับ นี่วางครับ ครับต่อ ผมว่าเราต้องคราฟอีกหลายชิ้นเลยอะ ปืด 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 เพื่อป้องกันซอมบี้นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างดีนะ เอาไว้ป้องกันซอมบี้ได้ คกไฟก็น่าสนใจอยู่ แต่เอานี้ก่อนละกัน วางครับ พอยังลุง ถ้าวางเยอะกว่านี้ก็ไม่ต้องเข้าแล้ว <laughs> ถ้าวางเยอะกว่านี้ก็คือแทงตูดผมแล้วเนี่ย ผมเจ็บตูดเลยอ่ะ <laughs> เอาเว้ย เรา สำเร็จไปแล้ว อ๋อ มาถึงก็โดนเลยนะครับ ไม่ได้เหรอ เออ อีกแล้ว ต้องกินยาอีกแล้ว อ๋อ มันมีเหมือนกับว่าเป็นระเบิด เราก็ใช้ปืนลูกซองเนี่ย เราจะเหนียวไว้ทำไมวะ ยิงเลย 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 มันมีของ drop จากตัวซอมบี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ เราต้องป้องกันนะครับ โอเค เราพอรู้ละ เดี๋ยว ซอมบี้อย่าเพิ่งมานะ 2 อันไป ทีละ2 เราต้องการ นี่ได้รั้วละ เราต้องการรั้วนะครับตอนนี้ นี่ไงยิง ยิงเข้าไป นี่ไงยิงให้ติด นี่ เฮ้ย โอ้โห ไม่โดน เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนอีก เอาไว้ยิงด้านหน้าแหละ โดนแน่นอน โอ้ย จะแตกแล้ว ค่ายบางยาตันจะแตกแล้ว ไม่ อย่าเพิ่งแตก โอ้โหรั้วแม่งแตกแล้ว รั้วแตกแล้วใจเย็นๆรีบสร้างมากันก่อนนะครับ ลุงแป๊บนึงแป๊บนึงผมขอสร้างรั้วก่อน เอออุ่นใจละ อุ่นใจที่มีรั้ว โอ้โหตัวใหญ่มาครับ เร็ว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  โอ้โหอุ้ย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 โอ้โห สวยแล้วไม่ โอ้โหแทนที่จะได้รอดนะครับเป็นไงครับขนาดโดดลงมายังหล่อเลยครับ เข้าใจเรื่องหน้าตาเห็นไหม เอาละลุงบอกว่าส่งมือมานี่หลังจากที่เรารอดมาได้นะครับก็ลุกขึ้นมา แม่งบอสตัวโคตรใหญ่เลยอะ คือถ้าบอสตัวเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องเรียกพระเอกจากเกม Resident Evil มาช่วยนะครับ เรียกอลิสมาก็ได้นะ ใช้พลังจิตอัดไปเลย อุ้ยคุณลุงเจอบ้านหลังใหม่ใช่ไหมคุณลุงบอกใช่บ้านหลังนี้แหละที่เราจะอยู่ด้วยกันโอ้โห คุณลุงสรุปผมต้องอยู่บ้านกับลุงใช่ไหมเนี่ยใช่แล้ว อย่างนี้ต้องอย่างนี้มันต้องเสียวๆหน่อยใช่ไหมเนี่ยลุงใช่แล้ว น้องต้องระวังไว้นะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะใครที่ชอบเล่นเกมนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมีภาษาเป็นภาษาไทยเอ้ยภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมภาษาไทยเนี่ยจะต้องรอนะ ในส่วนของตัวเกมนะครับก็บอกเลยว่าเป็นเกมที่ภาพสวยนะครับแล้วก็มี ภารกิจให้เล่นแบบเรียกว่าเล่นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีเจ้าหมานะครับคุยด้วยนะครับแถมยังเล่นเชื่อมกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นสุดๆเลยสำหรับวันนี้เนี่ยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย